เลือกไม่ถูกใช่ไหมคะว่าจะเลือกเป็นกระเป๋าสตางค์สีอะไรดีเอ่ย ถ้าพูดถึงคนเกิดวันจันทร์ก็จะมีกระเป๋าสตางค์ใบสีดำ สีน้ำเงิน สีน้ำตาล สีเขียว และกระเป๋าสตางค์ใบสีส้ม พินมีเคล็ดลับวิธีการเลือกบอกให้ค่ะ เคล็ดลับสำหรับคนเลือกกระเป๋าสตางค์ให้เฮงให้ปังสำหรับเรานะคะ ข้อแรกนะคะ สีต้องเป็นสีที่เป็นมงคลหนุนดวงการเงินของเรานะคะ ซึ่งพินก็จะจัดทำเป็นคลิปนะคะ วันจันทร์ใช้สีอะไร วันอังคารใช้สีอะไร เข้าไปดูในคลิปที่พินนำเสนอได้เลยนะคะ และข้อ 2 อันนี้ก็สำคัญมากๆค่ะ นอกจากจะเป็นสีที่หนุนดวงการเงินของเราแล้วนะคะ ต้องเป็นสีที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกชอบด้วยค่ะ คนเราทุกคนนะคะจะมีความคิดและก็ความรู้สึกนะคะ ความคิดเราเรียกว่าจิตสำนึก ความรู้สึกเราเรียกว่าจิตใต้สำนึกของมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้กระทั่งบุญกุศลที่เราได้สร้างได้สะสมมา เราเรียกว่าจิตเหนือสำนึกค่ะ ซึ่งจิตเหนือสำนึกนี้นะคะ ต้องการที่จะมาช่วยเราอยู่แล้วนะคะ จะมาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น จะทำให้เรามีโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภเข้ามาได้เยอะมากขึ้น แต่ต้องใช้จิตใต้สำนึก หรือความรู้สึกของเรานี่แหละค่ะ เป็นตัวอนุญาตนะคะ อนุญาตให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคล หรือบุญกุศลที่เราได้สร้างได้สะสมมา มาทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะคะ เราต้องใช้ความรู้สึกของเราในการเลือกค่ะ เลือกกระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลสำหรับเรา เลือกกระเป๋าสตางค์ที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกชอบ ความรู้สึกหรือจิตใต้สำนึกหรือจิตตัวในของเราสำคัญมากๆเลยนะคะ ซึ่งด้านในของกระเป๋าสตางค์จะมีพุทธคุณเหมือนกันหมดค่ะ หนุนการเงินนะคะด้วยพุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน หลายคนก็อยากมีโอกาสช่องทางของเงินก้อนใหญ่เงินหลักล้านเข้ามาใช่ไหมคะ และมีพุทธคุณของยันเศรษฐี ขึ้นชื่อว่าเศรษฐีนะคะ นั่นคือมั่งคั่งเหลือเฟือบริบูรณ์ ซึ่งด้านในจะเสริมการเงินโชคลาภณเมตตา มียันนำโชคสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชง หรือมีปัญหาเรื่องฐานบุญนะคะ นั่นแหละค่ะปัญหาสำหรับคนที่ใช้ของมงคลนะคะ บางคนไปบูชาของมงคลมาแล้วหลายที่ไม่เฮงไม่ปัง เพราะเราไม่รู้ว่าเรามีปัญหาเรื่องพื้นดวงหรือฐานบุญหรือปีชงพินจัดให้ครบเลยนะคะ มียันพลังตัวเลข 4289 และ 6395 เสริมการเงินโชคลาภณเมตตาครบจบในใบเดียวค่ะ โลโก้เครื่องรางดึงดูดเงินนะคะ หางซิปก็จะมีพุทธคุณหนุนการเงินที่มาจากณเมตตาและการเงินจากโชคลาภกระเป๋าสตางค์ไม่ต้องช่องกระถาไม่ต้องหาของมงคลใส่อีกเลยก็ได้ แต่ขออนุญาตให้ใช้เคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงิน ที่จัดส่งให้นะคะ